เสียงให้กับหลิงออม ทุกคนครับส่งเสียงดังๆอีกครั้งยาวๆให้กับหลิงออมครับ สวัสดีครับ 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 โอ้โห สวยไหม สวยมาก น่ารักมาก ดูดีมากๆนะฮะ ลงมาจากข้างบนเหมือนลอยลงมาอ่าแบบนี้เลยนะฮะ เอาล่ะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวให้ทั้งสองคนทักทายแฟนๆ ทุกๆ คนที่อยู่ที่นี่เลยครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าความร
เจ้าความรัก
ัก สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ครับ วันนี้แฟนๆ มา โอ้โห เยอะมากเลย มี inter fan มาด้วยทักทาย inter fan หน่อยได้ดีไหมฮะ
大家好，
大家好，
大家好。
谢谢你来找我们。
เออวันนี้แฟนๆ มาเยอะมากแล้วมารอคอยทั้งสองคน เชื่อว่ามารอมารอนานยัง นานแล้ว นานแล้วไม่นานคงไม่อยู่แถวหน้าใช่ไหมจ๊ะอ๋อนี่ไง ringside ringside ตั้งแต่ประตูห้างเปิดเลยเหรอ เรานี่มันสุดยอดนักสู้เนาะ เออเอาละหลิงออมวันนี้มาเป็น brand ambassador ของ Smooth E ใช่ไหมฮะ ต้องถามอย่างนี้เลยว่าทั้งสองคนเนี่ยจริง ๆ แล้วดูดีตลอดเวลาที่พี่เจอนะที่พี่เห็นนะ ดูดีตลอดเวลาแต่ทำงานเยอะมากทำงานหนักมาก พี่เปิดโซเชียลปุ๊บหลิงออมไปทัวร์ต่างประเทศ พี่เปิดโซเชียลปุ๊บอ้าวกลับมาแล้วเดี๋ยวไปอีกแล้วอ้าวเดี๋ยวมีอีเวนต์อีกแล้ว แต่ทำไมฮะทุกคนสวยไหม สวยดูดีตลอดเวลาดูแลตัวเองยังไงหลิงออมอ่ะหลิงหลิงก่อนมา ดูแลตัวเองยังไงฮะ
หลิงนะคะหลิงก็จะนอกจากกินอาหารที่ดีออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญคือทุกครั้งที่เราไปทำงานเราก็จะแต่งหน้าเยอะก็เลยแบบให้ให้ความสำคัญกับการล้างหน้ามากๆต้องล้างให้สะอาดให้แบบพยายามพักผิวเยอะๆค่ะ
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะล้างให้สะอาดเนี่ย มันต้องใช้ยังไงฮะ ต้องใช้แบรนด์อะไรฮะ
หนูชอบพี่หนุ่ยมาก ก็ ก็
ขายของเลย เปิดตัวขายของเลย
ค่ะ
ใช้ใช้อะไรฮะ
หลิงก็ใช้ cleansing oil ก่อน
อ๋อ
ของ Smooth E ค่ะหลอดสีเขียวนะคะ
อ๋อนี่ไง
แล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าที่ไม่มีฟอง
อ๋อ
สะอาด
นี่สะอาดแบบนี้นะฮะชอบใจมาก ๆ เลย แล้วก็ทำให้สุขภาพผิวดีแบบนี้ อ้อมบ้าง ดูแลยังไง อย่างที่พี่บอกไป งานตลอดงานเรื่อยๆ งานมาแบบถี่ๆแต่สวยตลอดเวลาเหมือนกัน
คือพูดก่อนไม่ได้ออกงานนานเขิน
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เออ
ครับ
ครับ
เออ
สวยมาก
ใคร
เธอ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 ครับ
อ๋อ
ยืนยันไง ช่วยยืนยันไง
ช่วยยืนยันช่วยยืนยัน
พี่พูด พูดพี่พูดออมคงไม่เชื่อต้องให้หลิงเป็นคนพูดอะเนาะ
ครับ
เออสวยไหมสวยไหม
สวยมาก
อ๋อดูแลตัวเองยังไงบ้างฮะ
ดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมคะนอกจากกินใช่ไหม
ครับ
ก็คือนอน
อืม
พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็
ฮะ
หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม ตื่นมายังไง ออกไปนอกบ้านบำรุง
ยังไง
และการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญ
อ่า อ่า
แดดนี่เป็นตัวแบบทำลาย อันนี้เลยเราต้องคอยปกป้องผิวหน้าเราจากแสงแดดด้วย
นะฮะเพราะ
โดยการ
โดยการใช้
Smooth E
Smooth E สิ
กันแดด astaxanthin และบำรุงของ
อ่า
r o Smooth E
อ่า นี่แหละถูกต้องเอาง่ายๆก็คือ สรุปให้เท่าที่ทั้งสองท่านพูดมาก็คือ ล้างบำรุงและปกป้องจบแล้ว 3 step ง่ายๆแบบนี้
ใช่
แต่ต้องใช้
ใช่
Smooth E
Smooth E
เออต้องใช้
Smooth E
นี่ล่ะ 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 ทุกคนเงียบนะ อยากฟังนักข่าวพูดบ้างนะฮะสื่อมวลชนฮะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ต้องใช้ ขอขอสื่อมวลชน ขออยากฟังเสียงสื่อมวลชน
อยากฟังเสียงสื่อมวลชนมาก
สื่อมวลชนฮะ กล้องเยอะมากนะ สื่อมวลชนไม่ทำงานไม่ได้นะฮะ ต้องใช้โอ้สบายใจ
โอ้โห
ถูกต้อง
น่ารักจริงๆเลย
สบายใจ
สะกดจิตหมู่
ต้องบอกว่า Smooth E เป็นแบรนด์ที่จริง ๆ ตั้งแต่เติบโตมาก็เจอ Smooth E เลยอะสำหรับพี่นะสำหรับตัวพี่เองนะ แล้วก็ทุกคนเชื่อว่าทุกคนต้องใช้ Smooth E อยู่แล้ว อย่างน้อยๆ ต้องเคยผ่านมือแน่นอนต้องเคยผ่านหน้าแน่นอนนะฮะอยากรู้ว่าสำหรับหลิงออมแล้ว รู้จักกับ Smooth E ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนฮะ
ของหลิงอะค่ะ จริงๆหลิงเอ่อหลิงย้ายมาไทยตอนประมาณมหาลัย
อืม
ก็เริ่มเห็นตอนมหาลัยที่ drugstore อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นคือเพื่อนก็แนะนำเพราะว่า Smoothie คือคือ well known มากจริงๆ แล้วก็เห็นที่หอเพื่อนอะค่ะเขาใช้ Smoothie ที่โฟมล้างหน้าไม่มีฟองก็บีบมาคือเยอะมากแต่ทำไมไม่
อืม ไม่มีฟอง
ไม่มีฟองสักทีก็บีบออกมาเยอะมาก ก็เริ่มแบบเริ่มใช้นั้นตั้งแต่ตอนนั้น
อ่า
ใช่ก็รู้จักผ่านเพื่อนแล้วก็เห็นแบรนด์ เพราะว่ามันแบบเห็นได้ทุกที่เลย เป็นเป็นแบรนด์ที่แบบสามารถสามารถหาได้ง่ายอะค่ะ
หา
ใช่ค่ะ
และใครๆก็ใช้
ใครๆก็ใช้เพื่อนแนะนำใช่
ใครๆก็ใช้ ครับ แล้วพอใช้แล้ว
พอใช้แล้วประทับใจ
ประทับใจ อืม
คือพอล้างแม้ว่าเราจะใช้เยอะมากก็จริง แต่ว่าคือหน้าก็มีความชุ่มชื้นนะคะไม่แห้ง
อืม
ใช่อาจจะเป็นเพราะมันไม่มีฟองแล้วก็แล้ว
ไม่เกิดการระคายเคืองเนาะ
ไม่ไม่ระคายเคืองผิวใช่ค่ะ
ครับ ออมละฮะ
ส่วนออม คือตั้งแต่จำความได้อะตั้งแต่จำความได้ออมก็เห็น Smooth E มา
อย่าบอกนะว่าไม่ได้ร้องอูแวะอูแวะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่าร้อง Smooth E Smooth E ออกมา
ตั้งแต่หนูจำความได้แม่เล่าให้หนูฟังว่า
อ่า พูดมาออมพูดมา พูดให้ผู้บริหารได้ยินหน่อย
หนูไม่ได้ร้องอูแวะอูแวะแต่หนูร้องว่า
อ่า
smoothie smoothie
นี่ไงใช่ไหม
คำแรกที่พูด smoothie smoothie อย่างนี้เลย
ใช่ไหม
ใช่
เออพอพูดคำแรกหลังจากอูแวะพูดคำแรกเป็นภาษาได้พูดคำว่า
Smooth E
นี่นี่อยู่อีกยาว อยู่อีกห้าปีอย่างต่ำ
สุดยอด
อยู่กับ Smooth E อีกห้าปีอย่างต่ำเออ
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงค่ะว่าตั้งแต่จำความได้ก็คือ
อืม ฮะ
เห็น Smooth E มาตลอด ไม่ว่าจะแบบใน convenience store ใน drug store หรือว่าแบบ supermarket อะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นหมดเลย
เออ
ใช่ก็ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่นึกถึงนึกถึงคุณหมอนึกถึงความเขาเรียกว่าอะไรความแบบอ่อนโยน
อ่าอ่ากำลังจะถามพอดีเลยว่าถ้านึกถึง
ใช่
Smooth E นึกถึงอะไร
อ๋อ
เออ อ่อนโยน
อ่อนโยนนึกถึงหน้า
อ่อนโยนมีอะไรอีก มีอะไรอีก
นึกถึงหน้าคุณหมอแบบใส่เสื้อกาวน์สีขาว เหมือนจะชื่อฟาราดาค่ะ
อุ้ยไอ้กาอะไรประมาณนี้เลยไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเออ
คือพอดีพี่หมอฟาราดาเขาเป็นหมอ skin ด้วยอะค่ะใช่ใช่
เออนี่ไงนี่ไง ก็เลยนึกถึงเลยหรอ ใช่ไหมนึกถึง Smooth E คุณหมอลอย
ฟาราดา
ลอยมาเลย
ใช่
แบบนี้ เออ
ใช่
นี่ล่ะ <laughs> ชอบตรงนี้นะฮะหลิงบ้าง หลิงนึกถึง
คะ
Smooth E นึกถึงอะไรฮะ
จะบอกว่าลองอื่น
นึกถึงคนไข้เหรอ
นึกถึงคนไข้
เออ อ่า
อ่าที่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 ต้องแบบดูแลผิวหน้าตัวเอง
นี่ไงยังไง ยังไง
ใช่สำหรับทุกสภาพผิว ใช่ครับ
ครับ
นึกถึง Smooth E แล้วก็นึกถึงความอ่อนโยนแต่ว่าสะอาดใส่ใจ
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะ อ่อนโยน มี
อ่อนโยน
มีประสิทธิภาพและเห็นผล นี่ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดใช้แล้วก็ต้องเห็นผลด้วย
เห็นผล
ซึ่ง Smooth E ของเราอ่อนโยน มีประสิทธิภาพและเห็นผล
ผลค่ะ
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปทุกคนจะใช้ โอเค สบายใจ <laughs> สบายใจชอบให้ทุกคนส่งเสียงฮะไม่ชอบงานเงียบๆนะเออซึ่งแฟนคลับของคุณเนี่ย สุดยอดเสียงดังเสียงดีมาก ทักทายทักทายข้างบนด้วยข้างบนด้วยอ๋อเดี๋ยวฝั่งซ้ายเขาจะหาว่าพี่บังหลิงออมนี่ทักฝั่งซ้ายหน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตยืนแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน เออ เอาล่ะ พูดมาถึงขั้นนี้แล้วนะฮะเมื่อกี้หลิงเองก็บอกว่าชอบในเรื่องของการล้างหน้าดูแลเรื่องความสะอาดใช่ไหมฮะออมก็เรื่องของการป้องกันและบำรุงเนาะเพราะฉะนั้นอยากเห็นแล้วฮะว่าเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Smooth E เนี่ยมันเป็นยังไงและเนื้อสัมผัสของมันที่อยู่บนคุณแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ดีไหมฮะ ดีไหมฮะ ดีฮะเชิญเลยครับเชิญเลยฮะขอเสียงปรบมือหน่อย.